น่าจะตามชิดเลยกันหน้าหนาวอะไร ข้างหน้านี่มันก็โอ้โห เบรกกูเบรกอยู่เงี้ยหาย โอ้ยเย็นนี่นี่สวยมากเย็น
อืม
นี่นี่นี่ ถ่ายข้างบนนะ
ตอนนี้ ตากล้อง เงียบใจเงียบๆนะ ก็รู้สึกว่า เอารถไม่ไหวแล้ว พี่เขาขึ้นมาเที่ยวทางนี้ก็ได้เหรอ เขาขึ้นมาเที่ยวทางนี้ก็ได้เหรอ
ส่วนมากเขาขึ้นตรงนี้กัน
ทำไมอ่ะ
ทางหลัก
ฮะ
ทางหลักไง
ทางนี้ทางหลัก
เออ
แล้วที่พี่พามา
เนี่ยทางรองนะเนี่ย
แล้วอะไรถึงก่อน
เราถ้ามาจากบ้านเรานี่ถึงก่อนนี่แต่ถ้ามาจากที่อื่นก็ แต่ถ้ามาจากทางบ้านเราอะ
อันไหนถึงก่อน
ทางที่เราขึ้นเงี้ยข้ามถึงก่อนเลย
อ๋อ
แต่ทางมันจะไกลกว่านิดนึงแต่เราอ้อมมาขึ้นอย่างเงี้ยโคตรไกลเลย
อ๋อแต่เวลาลงทำไมลงเร็วจังวะ
ทางมันสั้นกว่าไงแต่มันโค้งเยอะไง
อ๋อ อ๋อ แล้วเราทำไมไม่ลงทางนู้นนะ
ไกลไงมันถ้าทางนู้นกลับมันไม่ได้เที่ยวเขาค้อมันไม่ผ่านเขาค้อ
อ๋อ
ไอ้ทางนี้มันผ่านเขาค้อได้ไง
พี่พอถึงน้ำตกน้อยๆอ่ะชี้หนูดูได้เลย
นี่เหรอ
ตรงเขาค้อไง ตรงที่เรา
อ๋
ทางจะไปเขาค้อไง
อ
ที่น้ำตกน้อยๆริมทาน พี่นายอย่าเอาดอกไม้หนูทิ้งนะหลังรถหนูจะเอามาปลูก
อะไรนะ
หนูขโมยดอกไม้เขามาปลูก
มาเลย
ดอกหญ้า